ครับหลังจากที่เราผัดได้พอประมาณแล้วเราก็จะเอามะเขือเทศที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปนะครับ สำหรับคนที่ชอบกิน แบบว่ารสชาติเปรี้ยวๆก็ใส่นะครับ แต่ว่าถ้าบ่ชอบรสเปรี้ยวเกินไปก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับสำหรับมะเขือเทศนี่ หลังจากนั้นเราก็มา ผัดรวมกันเลยนะครับ จนกว่ามันจะสุกนะครับ ไออุ่นวิ่งไปไหนนะ บ้านสมเด็จก็มี นะครับ อันนี้ก็เป็นผักเหียกเนาะครับ เป็น ผักพื้นบ้านนะครับ ในรอบปีมันจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับ มันผักเหียกนี่มันก็จะเป็นพืช เป็นต้นนะครับ มันเป็นพืชที่พัดใบปีละครั้งครับ มันจะพัดใบประมาณเดือน กุมภาถึงเดือนเมษานะครับ แล้วมันจะออกใบอ่อนขึ้นมาเรากับเอาใบอ่อนเนี่ยมาสามารถ นำใบอ่อนมาทำอาหารได้นะครับบอกว่าจะเป็นยำหรือว่าแกง อย่างก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้สำหรับวันนี้เราจะ มายำผักเหียกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องเอาผักไปนึ่งก่อนนะครับ โอ้โห แก้ว นิ่มเนาะ ช่วงที่เขา เอาผักเหียกไปนึ่งนะครับเขาก็จะมาเตรียมเครื่องล้อเพื่อจะ ย้ำนะครับ เริ่มแรกก็เขาจะหั่นหอมแดงก่อนนะครับ มันก็จะมีหอมแดงนะครับเนาะหั่น ครับหลังจากหั่นหอมแดงแล้วเราก็จะ หั่นมะเขือเทศนะครับ หรือว่ามะเขือส้มนะครับ มะเขือเทศเสร็จแล้วก็เก็บไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะมาลาบป๋าทูเก็มนะครับ หลังจากตี้เฮาลาบป๋าทูเก็มแล้ว เฮาก็จะมาหั่นข่านะครับ หั่นข่าแล้วก็ไปต๋ำ ครับ หลังจากตี้เฮาหั่นข่าได้พอประมาณแล้ว เฮาก็จะมาใส่ครกต๋ำนะครับ หลังจากตี้ละเอียดแล้ว เฮาก็จะเอากระเทียมนะครับ หรือว่าหอมขาวใส่ลงไปต๋ำกับข่าเลยนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ชูรสไปหน่อยนะครับ โอเค มันเข้ากั๋นดีแล้ว เฮาก็จะพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากตี้เฮาเตรียมเครื่องเสร็จแล้ว เฮาก็จะมาหั่นหมูต่อเลยนะครับ ครับ หลังจากตี้นึ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮาจะเอามาหั่นเนาะครับเนาะ นี่คือผักเหียกตี้นึ่งเสร็จแล้วนะครับ จากตี้เฮาหั่นผักเหียกเสร็จแล้ว เฮาก็จะเอามาคลุกกับเครื่องตี้เฮาต๋ำไว้นะครับ ใส่เครื่องก็จะ แล้วเฮาก็จะใส่ป๋าทูเค็มตี้เฮาลาบไว้นะครับ ใส่ป๋าทูเค็มแล้วเฮาก็จะใส่พริกป่นนะครับ เยอะแล้วเหรอนี่ นี่เนาะ ใส่หอมแดง หอมแดงลงไปนะครับ ชอบ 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 ใส่หอมแดงไป คนให้มันเข้ากั๋นนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็จะเหยาะน้ำปลาร้านะครับ จะเหยาะน้ำปลาร้าลงไปนิดหน่อยนะครับ คลุกให้มันเข้ากั๋น เมื่อคลุกเข้ากั๋นดีแล้ว เฮาก็จะตักออกใส่ชามนะครับ นะครับ หลังจากตี้เฮาคลุกผักเหียกกับเครื่องปรุงอย่างเรียบร้อย เฮาก็พักไว้ก่อนนะครับ เฮาก็จะเอาหมูสามจั้นมารวนหื้อมันเหลืองก่อนนะครับ หื้อมันสุกมันเหลืองก่อนนะครับ ครับ หลังจากตี้เฮาลวนหมูสามจั้นจ๋นสุกเหลืองพอประมาณแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาผักเหียกตี้เฮาคลุกกับเครื่องลงผัดรวมกับหมูเลยนะครับ ครับ หลังจากตี้เฮาผัดได้พอประมาณแล้ว เฮาก็จะเอามะเขือเทศตี้เฮาหั่นไว้ใส่ลงไปนะครับ สำหรับคนตี้ชอบกิ๋นแบบว่ารสชาติเปรี้ยวๆ ก็ใส่นะครับ แต่ว่าถ้าบ่ชอบรสเปรี้ยวเกินไปก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ สำหรับมะเขือเทศนี่ หลังจากนั้นเฮาก็มาผัดรวมกั๋นเลยนะครับ หื้อจ๋นกว่ามันจะสุกนะครับ โอเคครับ เฮาผัดไปจ๋นกว่าว่าเฮาสุกพอได้ตี้แล้วนะครับ เฮาก็จิ้มผ่อนะครับเนาะ จางเกลือหน้อยพี่น้อง ใส่น้ำป๋าลงไป ก็โอเคครับ สำหรับยำผักเหียกวันนี้ก็คงจะปอเต้าอี้ก่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็เป๋นหน้าต๋าของยำผักเหียกวันนี้นะครับ เฮาก็จะมากิ๋นกับแคบหมูเนาะครับเนาะ เข้ากั๋นมากนะครับ แคบหมูกับยำผักเหียก ครับ สำหรับเมนูยำผักเหียกวันนี้ก็คงจะมีเต้าอี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมกิ๋นข้าวต่อก่อน ไว้เจอกั๋นคลิปต่อไปนะครับ